สวัสดีค่ะ เช้านี้ก็เป็นเช้าวันศุกร์นะคะทุกคน ย่าก็จะมาทำอะไรเล่นสักหน่อยนะคะ อันนี้เป็นไข่นะคะโอ้ย ลมก็แรงแรงวันนี้ค่ะ สวัสดีตอนเช้านะคะ เช้านี้ที่หน้าบ้านย่านะคะ เช้านี้ย่าก็จะมาทำปุ๋ยให้กับต้นไม้นะคะ แต่ก็ให้ดูแสงพระอาทิตย์ก่อนนะคะ พระอาทิตย์สวยมากเลยวันนี้ค่ะ ถ้าไม่มีสิ่งอื่นมาบดบังเนาะ พระอาทิตย์ก็จะส่องแสงจ้าเลยค่ะ เริ่มเช้าวันใหม่นะคะ หลังจากย่าไปส่งหมวยไปโรงเรียนแล้วนะคะ ย่าก็กลับมาทำปุ๋ยไปค่ะ ไปดูกันนะคะว่าย่าทำยังไงเนาะ นี่เป็น เอ่อ วิธีการที่ทุกๆคนหลายๆคนที่ทำเกษตรทำกันนะคะ ทุกคนไปค่ะ ไปดูกันนะคะ เช้านี้ก็เป็นเช้าวันศุกร์นะคะ ทุกคน ย่าก็จะมาทำอะไรเล่นสักหน่อยนะคะ อันนี้เป็นไข่นะคะโอ้ย ลมก็แรงแรงวันนี้ค่ะไข่หนึ่งฟองนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นกะปินะคะ กะปิหนึ่งช้อน ไข่หนึ่งฟอง กะปิหนึ่งช้อน นมเปรี้ยวนะคะ นมเปรี้ยวหนึ่งขวด แล้วก็ทำไงดีอ่ะ เสียดายถุงก็เสียดายนะเนี่ย เดี๋ยวล้างมือเอาดีกว่า ใช้มือ อุ้ยแม่ตกน้ำ ลมแรงค่ะ ขวดน้ำที่เตรียมไว้มันปลิว เปลือกไข่นะคะ ย่าก็จะมาทำปุ๋ยนะคะทุกคน ตีเหมือนเราจะเจียวไข่เลยนะคะทุกคน อันนี้ก็ได้สูตรมาจากหลายๆ หลายๆสำนักนะคะ ที่ทำเนาะ ย่าก็ อันที่จริงทำเก็บไว้นะ มีอยู่ แต่ทีเนี้ย ใช้หมดไปแล้ว โดยที่ ไม่ได้ ไม่ ไม่ได้ทำออกมาให้ดูเนาะ ว่าย่าทำปุ๋ยยังไงเนาะ ทีนี้เห็นว่าต้นไม้มันไม่ค่อยงามเท่าไหร่แล้ว ก็เลยว่าเดี๋ยวจะมาทำปุ๋ย ทีนี้ก็จะเทลำบากละ เพราะว่ามันไม่มี ไม่มีตัวกรอกเนาะอันนี้พอเสร็จแล้วนะคะ ย่าก็จะเทกรอกใส่ขวดนะคะ ทีนี้เศษเศษมันจะไม่เข้าไป เราจะทำยังไงกันดีคราวนี้อืม ได้เรื่องได้ราวไหมเนี่ย ได้อยู่นะ โอ้ยเห็นไหมคะ นี่ ได้แล้วนะ ย่าก็จะเขย่า เขย่า เขย่าให้มันเข้ากันนะคะ ให้มันเข้ากัน พอมัน มันน่าจะโอเคแล้วนะ ย่าก็จะเอาน้ำเติมนะคะ เติมให้เต็มแล้วก็ปิดฝาทิ้งไว้แถวนี้แหละค่ะ ย่าก็จะปิดฝาทิ้งไว้แถวนี้แหละ ให้ดูต้นไม้ไปก่อนนะคะ เออ เติมน้ำลงไปนะคะ นี่ได้แล้วค่ะทุกคน ย่าก็จะปิดฝานะคะ แล้วก็เขย่าเขย่าอย่างนี้นะคะ พลิกไปพลิกมาพลิกมาพลิกไป แล้วย่าก็จะตั้งทิ้งไว้กับแดดนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวเราก็จะมาดูกันเนาะว่า ผ่านไป ทุกวันย่าก็จะมาเขย่าอย่างเงี้ยทุกวัน จน ได้ได้สี่ห้าวันมันก็จะใช้ได้เลยนะคะ จุลินทรีย์มันก็จะทำงานเนาะ พอจุลินทรีย์มันทำงานแล้วเราก็ เอามา ผสมน้ำรดต้นไม้ได้ แล้วก็สูตรนี้เขาบอกว่ามันกันแมลงได้ด้วยนะ นอกจากจะทำให้ต้นไม้งามแล้วก็กันแมลงได้ด้วย สวัสดีนะคะ สวัสดีอีกครั้งนะคะ ย่าก็ มาทำปุ๋ยเนาะ ทำเสร็จแล้วล่ะค่ะทุกคน เดี๋ยว เราก็จะมาดูกันเนาะว่า ต่อไปมันจะเป็นยังไงเนาะ เออ เราจะมาดูกันว่า ทำแล้วอีกอีกสี่ห้าวันมาดูกันว่าสีของเอ่อจุลินทรีย์ที่ย่าทำน่ะมันจะเปลี่ยน มันจะเป็นสีแดงอย่างของคนอื่นเขาไหมคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟนะคะ คลิปนี้ย่าก็ลาไปเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ